การศึกษาตลอดชีวิตฝึกจิตรู้ ฉลาดดูฉลาดจำทำให้สม ศึกษาดีมีปัญญาค่านิยม น่าชื่นชมชวนชิดสนิทใจ ข้าพเจ้านางสาวเกวลิน ลีชาคำ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลสามพระยา เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลสามพระยา ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างเต็มกำลังความสามารถ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านเขากระปลูกพัฒนา ตำบลสามพระยา โดยใช้อาคารศาลาหมู่บ้านในการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล อยู่ห่างจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชะอำประมาณ 16 กิโลเมตร มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ตำบลสามพระยา มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง บางพื้นที่ห่างไกลและประชากรมีจำนวนมาก การส่งเสริมการอ่านยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา จึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โดยศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา ดำเนินการจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน บ้านโครงการพัฒนา เพื่อเป็นห้องสมุดประชาชนหมู่บ้าน จัดหาหนังสือและสื่อสิ่งพิมพ์อื่นสำหรับบ้านหนังสือชุมชนตามความต้องการของคนในชุมชน ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน โดยการส่งเสริมการอ่านให้เข้าถึงทุกครอบครัว สามารถจะอ่านได้ทุกที่ รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจให้ผู้ใช้บริการเกี่ยวกับระเบียบวินัย และข้อพึงปฏิบัติในการใช้บ้านหนังสือชุมชน หรือห้องสมุดประชาชนหมู่บ้าน การเคารพสิทธิผู้อื่น ตลอดจนการช่วยกันดูแลรักษา และพัฒนาบ้านหนังสือชุมชนอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นกลไกในการส่งเสริมการอ่านให้เกิดขึ้นกับประชาชนอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา จึงจัดให้การส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป็นความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น เพื่อนำมาประกอบจัดทำแผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการกับชุมชน มีผลการดำเนินการดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิต การออกกำลังกายและโภชนาการอาหาร เพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจิตอาสาพัฒนาประชาธิปไตยใส่ใจสิ่งแวดล้อม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชะอำ ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา มีการส่งเสริมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการการเรียนรู้ของคนในชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชนตำบลสามพระยา ได้เรียนรู้ตรงตามความต้องการของตนเองอย่างแท้จริง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา เป็นศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลที่มีความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นั้น มีจำนวนนักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 48 คน มีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน ในภาคเรียนที่ 1/2567 นักศึกษาของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 77.78 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 70 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังจัดให้นักศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานที่ประสานขอความร่วมมือมา ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลสามพระยา มีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช จัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น สามารถสร้างสรรค์งานชิ้นงานหรือนวัตกรรม นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการเรียน ผู้เรียนมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ และมีความสามารถในการอ่านการเขียน ผู้จบการศึกษาสามารถนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข